สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้นะคะมีข้อความด่วนจากความรัก มาถึงทุกๆคนนะคะสายสัญญาณที่รับรู้ถึงพลังของสิ่งใหม่ๆ การสื่อสาร การเผชิญหน้า มันเป็นข้อความบางอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่แบบว่า คำตอบหรือ การเริ่มต้นหรือเป็น มันเหมือนกับเป็นอะไรบางสิ่งที่โฟลว์แล้วก็ไหลเข้ามานะคะ เป็นข้อความด่วนมากๆจริงๆมันเป็นความรู้สึกว่า เหมือนจะต้องแบบ ส่งสารนะคะถึงทุกๆคนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่า สิ่งนั้นคืออะไรนะคะ ความรู้สึกของความรักใครส่งมาหาคุณ ความรู้สึกของความรักใดส่งมาหาคุณ ข้อความด่วนที่ ส่งมาหาทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้คืออะไรนะ การเฉลิมฉลอง Seven of Earth ข้อความด่วนจากความรัก The Lovers ขอข้อความจากความรักที่ Divine หรือ Universe ต้องการส่งให้กับคุณ ตอนนี้เวลานี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าตื่นเต้นมากคือมันเหมือนกับว่า The Lovers เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ Seven of Earth Passion ความอดทน คุณค่าของความรักความผูกพัน และ Two of Air สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น บททดสอบบางอย่างที่กำลังจะจบลงนะคะสายสัญญาณของการหวนกลับมา การตัดสินใจ การพบเจอ การเผชิญหน้ากับความจริง การเผชิญหน้า การสบตาของคนทั้งสองคนกำลังจะเกิดขึ้น การหาทางออกในความสัมพันธ์ ขอข้อความด่วนจากความรักค่ะ Seven of Wands Five of Cups Four of Cups เป็นพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกทั้งนั้นเลยนะคะ Page of Cups แล้วก็ Three of Wands การขับเคลื่อน Four of Wands การเฉลิมฉลอง การให้อภัย ความรู้สึกของการให้อภัย การพบเจอกับความรักที่ดี ความอดทนของคุณกำลังทำให้คุณได้พบเจอความรักความผูกพันของใครบางคน ที่กำลังเดินทางมาหาคุณ Seven of Wands แล้วก็ Seven of Earth ความรักครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าสะท้อนถึง DY แล้วก็ Universe ที่นำพาให้คุณได้มาพบเจอกัน ให้ทั้งคนทั้งสองคนอดทนที่จะ เป็นตัวของตัวเอง อดทนในการเรียนรู้กับตัวเอง อดทนในการตระหนักตื่นรู้พลังงานในตัวเอง อดทนถึงคุณค่าของความรักความผูกพันครั้งนี้ที่ทรงอานุภาพของความรักนิรันดร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือ บททดสอบ ตัวเลือก การตัดสินใจ การเข้าใจพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อดใจรอในสิ่งที่คุ้มค่าและคู่ควรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่ใช่ เวลาที่ใช่ การโยกย้าย การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนสิ่งที่คุณรอกำลังจะมานะคะ Nine of Water Three of Wands ความจริงกำลังจะปรากฏ สวยงามมาก Rebirth Rebirth ค่ะทุกคน แล้วก็ Ten of Earth เกิดขึ้น คืออะไรบางสิ่งของความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ แบบ คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอคืออะไรในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอกับใคร หรือคุณกำลังได้เจอกับบุคคลที่คุณอธิษฐานถึง The World นะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่เป็นดั่งคำที่คุณอธิษฐานถึง ฝันถึง รู้สึกถึง แล้วมีความสุขถึง นั่นหมายถึงว่าพลังงานในตัวตนของคุณส่งสะท้อนถึงคุณค่าของชีวิต พลังงานความรักของคุณส่งสะท้อนถึงคุณค่าของชีวิตสวยงามมากๆ ชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง The Wheel of Fortune โชคดี การเปลี่ยนแปลง นะคะ คนคนนี้เข้ามาทำให้ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเป็นวิถีทางที่ดีมาก ทำให้ชีวิตของคุณมีการเติบโตในทิศทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ที่แบบไม่ได้คาดหวังอะแต่เป็นไปด้วยความหวังความเชื่อแรงดึงดูดความสัมผัสถึงความอบอุ่น ความสัมผัสเหมือนบ้านปลอดภัย มีความสุขเข้ามาด้วยความเชื่อและความหวังที่จะได้พบเจอคนรักความรักเข้ามาด้วยความโชคดี คู่ของคุณเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มาก และเป็นคนที่อดทน มุ่งมั่น และก็จริงจังมากนะคะ คือคุณจะได้เจอกับใครที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่เคยเสียใจและเจ็บปวด สิ่งที่เป็นบททดสอบในอดีตที่ผ่านมาของคุณที่คุณเจอเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา มันจบลงไปแล้วนะคะ คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ามาแบบรวดเร็ว เข้ามาแบบมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาแบบทำให้คุณรู้สึกว่า มันคือ สิ่งที่คุณ เซอร์ไพรส์ ไม่น่าเชื่อมันว้าว มันรู้สึกระยิบระยับไปหมดเลย เพราะว่าความสัมผัสแล้วก็แรงดึงดูดของคนทั้งสองคนนะคะ การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น การเฉลิมฉลองเซอร์ไพรส์ กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จหรือความฝันในการรอคอยกำลังจะจบลง สิ้นสุดลงด้วยการเฉลิมฉลองนะคะ เพราะฉะนั้น Two of Earth Balance สิ่งที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ เพราะว่า The Wheel of Fortune เกิดขึ้น คนคนนี้มาพร้อมความโชคดี Ego Illusion Dependency จงเป็นตัวของตัวคุณเอง ปล่อยอิสรภาพในตัวเอง เพราะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตความรักของคุณไปสู่การเติบโต คุณถูกปลดปล่อยปลดล็อกอะไรบางอย่างจาก Divine จาก Universe ผ่านบททดสอบอะไรบางสิ่งอย่างเกิดขึ้น เพราะนี่คือ Seven of Earth ความอดทน ความอดทนคุณค่า ความอดทนในสิ่งที่คุณรอ ว่า คุณรอคนที่ใช่ คุณรอความรักที่เกิดการเติบโต เกิดความอุดมสมบูรณ์ คุณจะปลอดภัยกับคนนี้ คุณจะรู้สึกมีความสุขและปลอดภัยมากๆ และคนคนนี้เดินทางมาพร้อมความเชื่อความหวังพลังงานนะคะ อะไรบางอย่างสำหรับบางท่านเหมือน rebirth การ ได้ตัดสินหรือว่าได้พบเจอกันอีกครั้ง การหวนกลับมาอีกครั้งของใครบางคนนั่นเองค่ะ ถูกปลดปล่อย ถูกการได้พบเจอใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ Page of Cups ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่เป็น ความรักที่คุณตามหากำลังจะมานะคะ เหมือนคนทั้งสองคนหัวใจตรงกัน คนคนหนึ่งมาพร้อมความเชื่อและความหวัง เพื่อหาแสงสว่างของความรัก เพื่อหา The One หาคนที่ใช่ หาคนที่แต่งงานสร้างครอบครัว เป็นคู่แท้คู่ชีวิตด้วยกันเติบโตไปด้วยกัน คุณก็มีความเชื่อความหวังที่จะพบเจอความรักที่รักแท้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้มาพร้อมกับบริบทบททดสอบของระยะทาง วัฒนธรรม ความต่างนะคะ หลายด้านมากๆเลยนะคะ ใครบางคนกำลังมาหาคุณจริงๆ ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนที่เป็นพลังงานแห่งลม ดิน น้ำ และไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามที่สุดเลยนะคะ ความเชื่อแห่ง The Lovers กำลังจะมา Soul Contract ใครบางคนเดิน เหมือนเดิน หรือว่าเดินทาง มาจากที่ไกลแสนไกลมากๆเลยนะคะ มาดูอีกว่าข้อความด่วนจากความรักใดกำลังส่งมาหาคุณ ขอข้อความด่วนจากความรักที่ ส่งมาหาทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้ คุณกำลังได้ พบเจอคนรักที่เข้ามา support แล้วก็ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ บางท่านได้เจอคู่รักที่ฐานะดีนะคะ หน้าที่การงานการเงินที่ดี success ประสบความสำเร็จแล้ว แต่บางท่านก็เจอคู่ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน ไล่เลี่ยกันนะคะ บางท่านเจอคนที่อายุมากกว่า Ace of Wands จงเป็นตัวของตัวเองไว้ Queen King of Wands ไปด้วยความมั่นใจของคุณนะคะ ใครบางคนเชื่อมั่นมั่นใจ และก็กำลังที่จะ take action คุณมากๆเลย King of Cups Seven of Wands เกิดขึ้น2ใบ ใครบางคนมี energy พลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นสุภาพบุรุษ มากและสุภาพสตรีที่มีพลังงาน match นะคะ พลังงานเดียวกันกับคุณเป็น soul contract ของคุณ อายุมากกว่าคุณเป็นพ่อม่ายหรือต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณกำลังก้าวข้ามผ่านนะคะ ความท้าทายของความรักครั้งใหม่ครั้งนี้เดินทางมาหาคุณ คนคนนี้มาพร้อมด้วยความเชื่อแล้วก็ความรู้สึก บริสุทธิ์จริงๆ คนไกลคนแดนไกล King and Queen of Wands คุณดึงดูดพลังงานของใครบางคนที่เป็น perfect partner ของคุณมากๆ ขอบอกเลยนะคะ ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ มาจากที่ไกล มาด้วยสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ว้าว The Empress ใครบางคนจะเข้ามาปกป้องคุณ take care คุณดูแลคุณ และเสน่หาแค่คุณเท่านั้น และถึงเวลาเหมือนกันที่เหมือนจะได้เยียวยาฮีลใจกับพลังงานอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าความรักครั้งนี้มีบาดแผลอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ มีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เพราะว่าพลังงานของคุณมีคุณค่ามากๆ บางสิ่งกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณเชื่อมั่นมั่นใจตัวเองมากเท่าไหร่ และกลับมาอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณได้ผ่านบททดสอบ ได้ผ่านจุดๆนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น Queen of Pentacles คุณเป็นอิสรภาพในตัวเองแล้วนะคะ คุณก้าวเข้าสู่อิสรภาพความสุข แล้วก็ความมีเสน่ห์ของตัวตนของคุณเองจริง เพราะว่าคุณผ่านบททดสอบความอดทน แล้วก็ได้เจอแสงสว่างใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆของชีวิตของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณกำลังดึงดูดความงดงาม เข้ามาหาตัวเอง คุณกำลังดึงดูดพลังงานของใครบางคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆกำลังมา คนที่คุณอธิษฐานถึง friendly ดูดี มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดึงดูด อบอุ่น มากๆ โรแมนติกด้วยนะคะ อาจจะมาในแถบที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณชอบมากนะคะ ไลฟ์สไตล์ที่แบบว่า match และเหมือนกันมากๆ King and Queen of Wands แล้วก็ King of Cups แล้วก็ Queen of Swords เกิดขึ้น งดงามมากนะคะ ใครคนนี้จะปกป้องคุณ Queen of Swords เกิดขึ้นอีกครั้ง จะปกป้องคุณ เคารพคุณ ให้เกียรติคุณนะคะ และบางท่านในที่นี้บอกเลยว่าคุณกำลังได้สละโสดจริงๆนะคะ มั่นหมาย พลังงานความรักความสัมพันธ์ ความรักครั้งนี้มาด้วยแรงดึงดูดของ The Wheel of Fortune จริงๆค่ะ เหมือนกับว่าข้อความที่ส่งด่วนมาหาคุณคือคำว่าโชคดีของความรักความผูกพัน มีอะไรบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวเป็น surround นะคะ แบบสวยงามมาก มันรู้สึกพิเศษ พิเศษมาก ดีมาก special มากๆ มันรู้สึกว่ามีความสุขมาก มันดื่มด่ำแล้วก็ลึกซึ้งมากๆในสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ เหมือนชีวิตนี้คุณจะได้ enjoy ไปสู่ความสุขของห้วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากกับความรักครั้งนี้ มันมีความมั่นใจ มันมี intense มันมีความแข็งแกร่ง มันมีความ strong เกิดขึ้น และมีความคิดถึงเกิดขึ้นมากๆในตอนนี้ เวลานี้นะคะ ใครบางคนคิดถึงคุณมากเลย Knight of Cups คุณกำลังถูกความรัก bloom surprise มากเลยค่ะ ขอบอกนี่คือข้อความด่วนจริงๆนะคะ เพราะว่า Knight of Cups คือ พร้อมที่จะ take care ดูแล พร้อมที่จะให้หัวใจกับคุณคนเดียวเท่านั้น และจะเข้าหาในความโรแมนติกที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆ Picture ใครบางคนกำลังดูรูปภาพคุณอยู่ สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้ ข้อความด่วนใดที่ไพ่อยากจะ บอกกับทุกๆคน Universe DY ใครบางคนกำลังก้าวข้ามผ่านความกลัวเพื่อมาเจอคุณ เหมือนคุณและเขาเป็นกระจกสะท้อนถึงกันและกันด้วยเช่นกัน ความท้าทายกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เหมือนกับว่า ความกังวลความกลัวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เกิดความมั่นใจเกิดขึ้น เพราะว่าคุณสะท้อนถึงความเชื่อมั่นมั่นใจบางอย่างให้กับเขา และเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้เหมือนเป็นไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ เป็นโอกาสครั้งที่2อะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย หรือเป็นความเชื่อความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนโสดทุกๆท่านด้วยเช่นกัน เหมือนความรักครั้งนี้มีความท้าทายเกิดขึ้น และโอกาสในการที่จะแบบ เติบโตไปในทิศทางของความสุขความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่านี่คือเลข 10 นะคะ Ten of Cups Ten of Pentacles แล้วก็ The Wheel of Fortune Abundance เห็นไหมคะ จริงๆด้วย Positive Mindset Manifest คนของคุณ Manifest คุณอยู่ และคุณก็ Manifest เขาเหมือนกัน Unconditional Love Affection Returned เพราะว่า ไม่มีการ return เกิดขึ้น เพราะคุณสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณให้เขา เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังเหมือนจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ให้ก้าวเข้าสู่การเติบโต long term relationship หรือพลังงานความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่เป็นความโรแมนติกจริงๆนะคะ Receiving and giving and receiving นะคะ ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณจริงๆ ใกล้ที่จะถึงแล้วนะคะ อะไรบางอย่างกำลังจะมาถึงคุณ สิ่งที่คุณทุกอย่างที่คุณต้องการทุกอย่างกำลังจะมาถึงคุณ เรือนะคะ มาพร้อมกับ สิ่งที่คุณรอ calling ใครบางคนจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ใครบางคนกำลังมาจากที่แดนไกลเดินทางมาหาคุณ Twin Flame Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flames ที่พูดไปเมื่อสักครู่ Sunglasses มีใครบางคนสปายสอดส่องคุณอยู่นะคะ เพราะว่าบางท่านเจอใครบางคนแล้วนั่นเองค่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือ success นะคะ ในระดับมากเลยทีเดียวนะคะ มีเสถียรภาพเรื่องของการเงิน มีงาน มีการเติบโต มีธุรกิจนะคะ แบบนี้ หรือคนคนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ นะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว มีเป้าหมายที่เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นมากๆเลย และชอบอิสรภาพ ชอบน้ำ ชอบธรรมชาติมากๆเลย ชอบความท้าทาย มีความอดทนสูง และมีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองสูงมากๆ ไม่ยอมให้ความมุ่งมั่นของตัวเอง ให้อะไรมาทำให้เขารู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หรือทำให้เขาสูญเสียเป้าหมายของเขาเด็ดขาดนะคะ เขาจริงจังมาก จริงจังมากคนคนนี้นะคะ ทุกคนนี่คือ Self Worth and Value Time to Heal อย่างที่บอกว่าบางท่านกำลังได้ถึงเวลาที่จะแบบว่า สะท้อนถึงกันและกันเพื่อ heal ใจเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ เพราะว่านี่คือ Soulmate คุณกำลังได้เจอ Soulmate Soul Contract Partnership แล้วก็ Soul Connection Life Partner คือบางท่านเจอ Soulmate บางท่านเจอ Soul Connection บางท่านเจอ Partnership Soul Contract Life Partner บางท่านเจอ Twin Flames นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณด่วนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรบางสิ่งอย่างที่สะท้อนถึงเอฟเฟกต์และความเป็นจริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวยงามมากๆ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม คุณกำลังได้เจอคนที่จริง คนที่จริงใจ คนที่เป็นคนดีจริงๆ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณกำลังรู้สึกว่า ลังเลหรือว่าอะไรอยู่ก็ตาม หรือว่ากำลังเรียนรู้อะไรก็ตาม ดึงตัวเราเองกลับมาให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ด้วยวันเวลาการกระทำและก็คำพูด และระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ